เออรอสิงโตด้วยดิอ๋ออ๋อโอ้ยรอสิงโตด้วย เอาละผู้ชมฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะผมเนี่ยอยู่กับOne Piece The Series นะครับ <laughs> โอ้ย เป็นซีรีส์เหรองั้นผู้ชมครับก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะฮะเป็น mod One Piece นะครับตัวนี้ผมเลือกเป็นเผ่ามิงครับผู้ชมเราเป็น ผมเป็นสิงโตไอ้นี่เป็นกระต่ายแอปเปิลอิจฉามันมากเลยอยากเป็นกระต่ายอยากเป็นกระต่ายมากกว่าสิงโตอ่ะเออ
เฮ้ย แอปแบลตรงไหนวะผมชอบเลยเนี่ย
ผมชอบนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียง
เฮ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
โจรโจร
ไม่
โจร
มันเป็นพวกนี้หรือเปล่าวะอ๋อเป็นโจรสลัดเหมือนเราหรือเปล่า
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
อ๋อมันเป็น quest มันเป็น quest มันเป็น
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
ฮะ
ดูฝั่งนู้นดิ
มันรู้อะไรอ่ะ
ดูฟ้าดิ
อุ้ย โอ้โหเชี่ยเกินไปแล้วมันใหญ่เกินไปเชี่ยโอ้โหปอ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 มันมาทางนี้เนี่ยไอ้ขี้ขวาที่ตัวนี้ดิ มันน่าจะเป็นคนสอนวิชาหรือเปล่า อุ้ยมันซื้อโอ้ยคนขายของเฮ้ยเกิน
Welcome
เฮ้ยถ้าเราฆ่าพวกมันได้เราเอาของมาซื้อได้เราสร้างบ้านตรงนี้แหละ
เฮ้ย
โอเคป่ะ โอ้โหในน้ำแม่ง
โอ้ตังกูมีหนึ่ง
ตังค์พี่มีเท่าไหร่วะมี3 บาทเอง
ไปพี่โบ๊ทรีบไปดีกว่าเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่
อยู่ที่นี่ดีกว่า
ไม่ใช่ก็ไปหาของก่อนค่อยกลับมา
นี่ไงอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
เอา
รีบไปรีบไปตรงนี้ก่อน รีบไปตรงนี้ก่อนจะตายแล้ว
พี่โบ๊ทโดนลูกปลาตัวจิ๋วจิ๋วฆ่า
<laughs> เดินไปจะจิ๋วค่า
ตัวจิ๋ว
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีตรงนี้มีเหล็กมีเลวีด้วยเฮ้ยตรงนี้มี กองทัพเรือกองทัพเรือ เฮ้ยกองทัพเรือช่วยหน่อยตรงเนี้ยตรงนี้มีกองทัพเรือช่วยหน่อย
อะไร
เออพี่ฟาร์มก่อนเฮ้ยเฮ้ยพี่โดนอะไรอะพี่โดนปืนยิงเฮ้ยจะตาย
รอแป๊บนึงกำลังขึ้นเรืออยู่แบบทุลักทุเล อุ้ยเชิด
เนี่ย เกือบตายแม่ง <laughs> เกือบตายไปล่ะ
ไอ้ปลาจิ๋วไอ้ปลาจิ๋ว
โอ้โห ปลาจืดแม่งน่ากลัวว่ะเองเนี่ยกองทัพเรือยิงฆ่าที่มันถือปืนอ่ะเนี่ยนี่มันถือปืนอ่ะ อ่ะเราฆ่ามันถือปืนปะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งปีนอยู่
อุ้ยมาดิมาดิโอเค จะขอฆ่าบัวหาอาหารก่อน
เฮ้ย
เอ้าบัวกู
ล่วงเรวี
เอ้าเฮ้ยโอ้โหเหลือหนึ่งโอ้ เย้ยเหลือหนึ่งได้ไงวะเนี่ยโอเคโอเคพี่ขอขุดหินก่อน พี่อยากจะขึ้นไปข้างบนอะตรงเนี้ย เพราะว่า จนอาหารจะตายห่าแล้วโอ้ยอาหารแทบไม่มี
เอ๊ะ ทำไมตีแก่พี่โบ๊ททำไมตีแก่ไม่ได้อะ
อย่าตีแกะดิแต่คนแกะดีกว่า
มันตีไม่ได้
เหรอ
เออ เอ๋
งั้นเราต้องที่ต่างคนแกะหรือเปล่าไม่รู้นะว่าเราต้องใช้ที่ต่างคนแกะหรือเปล่านะ ตอนนี้ขอเผาอาหารก่อนจะตายแล้วอ่ะ
แล้วจะออกไปไหนได้แม่งปลาจิ๋วอยู่รอบเกาะเลยเนี่ย
<laughs> นั่นสินะ จะตาย
จะไปยังไง
ชิบหายแล้ว กองทัพเรือมา มาดิ มาดิ เออ เออโอเค ถ้ากองทัพเรือจะได้เงินอ่ะไปฆ่าดิ
ไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
เอาไม่ครับเอาไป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 เอานี่ไปขุดเหล็กข้างล่างไป แน่ๆแต่ถ้ามีเหล็กอยู่อ่ะเฮ้ย
ทุลักทุเล อุ้ย
เอาเฮ้ยมันมาฆ่าพี่อ่ะโอ้เกินใช่ใช่ใช่มันยิงปืนใส่ระวังด้วย
อ้าว โหติดไฟเลยกู
โอ้ปืนติดไฟก็มีด้วย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียง
เฮ้ย
พี่
ใครเปิดอ่ะ
ผมเปิด
แล้วของพี่หายไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ที่ตัวเนี่ย
เอามาให้หน่อยเอามีดมาให้หน่อย
กัน แป๊บนึงสิ
นั่นไง
อ้า
เรียบร้อย เออปิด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  โอ้ตายอีกแล้ว โอ้โห แหม
ไม่
มันมีปืนโหดอ่ะ
โปไม่ไปไม่โปไม่ไปแม่งเหี้ย
มันมีปืน ทำไมอ่ะ
ปืนเครื่องฮาคิปะวะ
ไม่มันยิงปืนไฟอ่ะเออยิงของเราตายเลยอ่ะเราต้องฆ่ามันด้วยอะไรสักอย่างด้วยมีดนี่แหละแต่ว่า เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะขอไปหาที่นั่นเพราะมีของดีอยู่ที่นั่นไงเราต้องไปที่นั่น โอ้โห
เดี๋ยวพี่เลือกฮาคิ
เฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โห มีทหารตัวเต็มเลย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาสู้ถ้าอยู่ที่นี่คือเราสามารถ ถ้าอยู่ที่นี่คือเราไม่สามารถที่จะสู้กับเอ้ยมันจะตีเราได้เหรอ เฮ้ยมันไม่ตีเรา มันเป็นสนามมวยเหรอเนี่ย ตีมันตีตี
เฮ้ยพี่ก็ กันไว้ดิไม่ให้มันเข้ามา
เออตีมันตีตี
ไม่ไม่ไม่
อะไร
ไม่ไม่พี่โบ๊ท มันผมล่อมาแล้วไงมันก็เลยเล็งแค่ผมไงเออ
ใช่ใช่เฮ้ย
ขุดไงขุดสนาม
ผีเริ่มมาอีกแล้ว
ก็เข้ามาอยู่ในสังเวียนก่อนเซ่
โอเคโอเคโอเค เข้าอยู่สังเวียนงั้นเหรอ เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันเหรอ <laughs> แล้วหนึ่งนะครับไม่ตรงนี้ละกูมองอะไรเจ้าโง่
เฮ้ย เฮ้ยพี่ก็ฆ่าสิ
ฆ่าสิฆ่าสิ
เฮ้ย
พี่ขอคราฟของก่อนไอ้ยขอเผาไม้เป็นถ่านก่อน ไม่มีถ่านอ่ะ
ฆ่าได้ตังค์เยอะนะ
เออก็ฆ่าสิพี่มีอยู่35 บาทแล้วพี่ฆ่าซอมบี้ก็ได้เนี่ย
อุ้ยเสียซอมบี้แม่งกอกเต็มหูเลย
ซอมบี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่เผลอทุบไอ้นี่ออกชิบหายแล้ว
อย่าทุบสิเก็บวางใหม่
ปึ๊บโอเค เฮ้ย เปิดทุบเฉยเลย
ได้ค่าหัวมา39แล้ว
ยิดเคเอาว่ะอุ้ยตีแรงมากเลยดาบเนี้ย
มีไม้ไหมขอไม้หน่อย
ไม้เหรออ่ะ อุ้ยไอ้นี่เป็นหัวหน้ามาหรือเปล่าเนี่ย ฮะหัวหน้าเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
เอาปะล่ะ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 แหมอย่ามาซ่าอย่ามาซ่าเอาไว้ก่อน
ลองหรือเปล่า
อย่าบอกแล้ว <laughs> แต่ว่าชีวิต
พี่อะไรอยากกล้า
แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรที่อยู่ในนี้ได้ตีมันนะ
ไม่ก็เนี่ยจุดฟาร์มเงินไง
<laughs> ได้จุดฟาร์มคือที่ดีเลย
เฮ้ยข้างหน้านั่นมันคือตัวอะไรอ่ะถือปืนเปล่า
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแล้วมันบอมนี่หว่า แล้วปืนใหญ่เนี่ย ปืนใหญ่เฮียเอาแล้วกู ไม่น่ารอด อุ้ย
เฮ้ยใจป๊อตอะไรขนาดนั้น
ทำไมนายเข้าไปตีมันดิเอาพี่ให้มีดาบนี้ไป
จะบ้าเลย
เอาหินไปด้วยอ่ะเอาไปครับ
เอา แล้วดาบอ่ะ
เนี่ยให้ดาบไปแล้วเอาหินไปครับไปซ่อมเอา
ไม่พี่อ่ะเอาดาบไปแล้วอ่ะนั่นอ่ะดาบอยู่ในตัวพี่อ่ะ
เอาเหรอเอาไป ก็แต่เรา จะทำอะไรดีตรงนี้เราขุดไปใต้ดินไหม เรา <laughs> ขุดไปใต้ดินไหม
โห
โอ้เอาล่ะผู้ชมฮะคลิปแรกของเราแม่ง วุ่นวายแล้วคลิป part ที่สองเราจะทำอะไรดีวะ
part ที่สองก็หาผลสิ
part ที่สองเราหาผลเหรอสร้างที่อยู่ก่อนสิผลมันหายากนะเว้ย เอาล่ะผู้ชมฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็ part แรกอาจจะเป็นการเดินผจญภัยนิดหน่อยนะโอเคผู้ชมขอลาไปก่อนผมบ๊ายบายครับ ฝากช่องเลยไหมฮะ
เออฝากช่องฝากติดตามช่องนาซันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็จะถึง5 sub แล้วนะฝากกดติดตามด้วยกดด้วยกด ด้วย
เอาจะเอาเหรอ <laughs> โอเคโอเคงั้นไปแล้วผู้ชม
อะไรนะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆลืมไปกดติดตามช่องนัสสั่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม